ตรงนี้กำลังช่วงนี้ก็เกี่ยวให้ แต่ว่าตอนเช้าผมไม่เกี่ยวเพราะว่าน้ำค้างมันเยอะ
อ่า
ถ้าเป็นน้ำค้างผมให้กิน
น้ำค้างนะ
ครับ
มีผลเสียอะไรอะตา
เพราะผลเสียบางทีมันจะเป็นเชื้อรา
อ๋อ
ครับ ผมจะไม่ให้กิน
ครับผม
บาง
น้ำค้าง
บางคนที่เขามาเกี่ยวอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
ครับที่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 นี้
ตรงถนนนะ
ครับไม่ไม่ไม่ที่เขา
อ่าหญ้าข้างหน้านะ
เขายาหวายนู่นตรงที่
ครับผม
เขาเกี่ยวไปปุ๊บเขาต้องไปใส่ผ้าเขียวตากเอาไว้เขาตากให้ไว้ไม่แห้ง
ทำไม โอ้
ให้วัวกิน ก็ในริมนี้ที่ผมปักธงเอาไว้ถึงนู้น
ครับผม
ของ ของผมหมด
อ๋อ แสดงว่าคนที่
เขาให้เขาจองเขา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 ให้เกี่ยว
ไม่แสดงว่าคนที่มาเกี่ยวหญ้าช่วงเปียกๆนี่ต้องตากให้แห้งก่อนนะ
เขาว่าตากแห้งๆก่อนครับ
อ๋อเสียเวลาซ้ำซ้อนอ่า
ทั้ง ตาก็ตาแบบว่าตาเหมือน สีแก้ว
อ่า
อันนั้นเขาเรียกว่าวัวฝรั่งเอ่อวัวนาค
วัวพญานาคแล้วเป็นยังไงทีนี้
ครับ อันนี้จะเลี้ยงไปเพิ่ม มันจะ กินตัวเราเอง ทำอะไรก็ไม่ขึ้น
จริงเหรอ
ใช่ลองดูอ่ะ
อ๋อ
อันนี้คือว่า นายห้อยอยู่ นู่นแหละเขามาบอกผมห้ามเด็ดขาดเลยถ้าเห็นว่าพญานาค
วัว วัวลักษณะอย่างนี้นะ
ครับดูดูดูจมูกมันจะออกสีเหลือง
อ๋อ ครับผม
ตาปุ๊บมันจะเป็นสีแก้ว
อืม
ครับ มันอันตรายนี่คอกนี้มันมีอยู่สองตัวผมบอก
เจ้าของเขาแล้ว
บอกเจ้าของพอดีเจ้าของไม่สบายแล้วก็ขายหมดเลย
อ๋อ พอขายปุ๊บเป็นไงบ้าง
ขายเพิ่มก็ดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นนะอ่า
ครับ
คุณตาเหลือวัวกี่ตัว
สามกำลังคลอดลูกอีก
ไหน ขาดทุนไม่เลี้ยงวัวนี่
<laughs> เอ้า ขาดไม่ขาดก็ให้ผมได้ขี้วัวใส่นาก็ดีแล้ว
โอ้ยคำพูดนี้ดีมากเลยนะ ขาดไม่ขาดก็ขอให้ผมได้ขี้นาใส่ปุ๋ยนะ โอ้
ขี้วัว
ขี้วัวนะ กำไรอยู่ที่ขี้นะตานะ
ใช่ใช่
โอ้ทำไมสวยจังเลย
ถึงว่าใครจะว่าขาดทุนก็ช่าง
โอ้ทำไมมันสวยจังเลยอะตา
เอา อันที่ปีที่แล้วมาเห็นเนี่ยอันนี้นี่นี่เพิ่งออก
โอ้แผ่นหลังเต็มมากเลยนะ
เอา
โอ้ผู้ชมครับ โอ้สวยมาก
<laughs> สวย
แผ่นหลังเต็มเลย
คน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 มาเห็นว่าตัวผู้ผมมันใช่ตัวผู้ตัวเมีย
โอ้ โอ้
<laughs> อีติง
แผ่นหลังแบนใหญ่เลยนะตานะ
ครับ
โอ้ สมบูรณ์มาก อันนี้ให้กินหัวอาหารกี่
ไม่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 เคยตั้งเลี้ยงวัวไม่เคยกินหัวอาหาร กินหญ้าอย่างเดียวเลย
เน้นหญ้านะ
นะครับ
โอ
ผมพูด้ตามจริงกล้าสาบานได้
ครับผม
ตั้งที่ผมเลี้ยงวัวผมไม่เคยกินหัวอาหารื
อ ม
อืม
โอ้สภาพเหลือกินเลยนะตานะ
ไอ้
โอ้ตูดก็เต็ม
นั่น
โอ้
นี่นี่
อันไหนแม่มัน
อันนี้ออกนี่นี่แม่
ทำไมแม่คลอดลูกไม่ผอมเลย
ก็อันนี้ลูกลูกที่สองอันนี้ลูกที่สาม
ไม่แม่คลอดลูกออกมานะ
ครับ
ไม่ผอมเลยนะ
ไม่ผอม
ทำไม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ของคนอื่นถ้าบอกว่าถ้าวัวผอมนี่เขาจะบอกว่าอ๋อ ลูกกินนมนะเขาจะบอกอย่างนี้นะ
เออ นี่ คือว่าเราก็ประมาณ นี่วันที่สิบเมษายนนี่
ครบกี่เดือน
ก็วันที่ วันที่สิบเมษาก็อยู่ประมาณเกือบสองเดือนป่ะ
สองเดือนนะ
ครับ
แต่แปลกนะคุณตานะ วัวคลอดลูกแต่แม่วัวไม่ผอมนะ
ครับ
ลูกก็เต็มเนื้อเต็มตัวเลยนะ โอ้โห เป้าหมายก็คือไม่ได้ว่าจะเลี้ยงขายเพื่อขาดทุนหรือกำไรนะ
ใช่
เลี้ยงเอาขี้วัวหน้าตานะ
ครับ
อืม โอ้ เมื่อก่อนนี่ก็สามหมื่นได้เลยนะตานะ ลูกวัวสองสวยๆแบบนี้นะตานะ
ครับก็ผมเคยซื้อมาแล้วถ้าแม่ลูกดีอยู่มันห้าหมื่นกว่า
อืม ครับผม
ครับ แต่แต่อันนี้สาวนี้ก็อยู่ประมาณสองหมื่นกว่า
มีคนมาขอซื้อยัง
ยังผมไม่ได้ปล่อยหรอก
อ๋อ ถ้าปล่อยเท่าไหร่
ไม่อยากจะปล่อยหรอกเอาไว้งี้แหละ
เก็บไว้ทำพันธุ์เนาะ
ครับ
โอ้ แต่ว่าสวยจริงๆนะวัวตานะ
สวย
อันนี้ให้กินอะไรบ้างนี่เช้ามานี่
ก็ประมาณ หกโมงเช้าเนี่ย สองสอบวางไว้เลยให้มันกิน
หญ้าหรือฟาง
ครับยางยา
หญ้านะ
ครับแต่ฟังให้กินวางปุ๊บไม่ยอมกินเลย
ทำไม
ก็ไม่รู้กัน
<laughs> อย่าบอกนะวัวที่นี่เสพติดหญ้าไปแล้วนะ โอ้ คุณตาเอาฟางวางไว้อยู่นะ
นั่นฟางอยู่เยอะแยะไม่กิน
แต่ไม่กินฟางเลยนะ
ครับแต่กินกินน้อย
เพราะ อ่า เพราะว่าเมื่อก่อนคุณตาบอกว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงแต่หญ้านะ
ครับ
แล้วทำไมช่วงหลังถึงได้ซื้อฟางไว้ให้มันกินครับ
เนี่ย ก็ฟางนี้มันเยอะแยะ
อ๋อ
เอาให้มันกินมันยอมกิน
ครับผม อยากลองให้มันกินบ้างนะ
ครับ
ครับผม โอ้ ผู้ชมครับ ตัวนี้ก็สวยเหลือเกินนะ
ถ้าอยากให้กินจริงๆแล้วต้องไปซื้อกากน้ำตาล
อ่า
มาผสมให้กันให้มันกินแต่ผมไม่อยากจะลงทุนเยอะ
ครับผม
ก็ปล่อยแบบธรรมชาตินี่แหละ
อ่า คุณตาไม่เน้นลงทุนเนาะ
ครับ
โอ้ ผู้ชมครับ ผสมพ่อพันธุ์ตัวหรือหลอด
ตัวแท้เลยหลอดผมไม่ผสมไม่ไม่ผสมหลอด
ตัวแท้เลยนะ ทำไม
ถ้าผสมหลอดมันจะเสีย
อ๋อ
เสียวัว อันนี้ผม อันนู้นผมผสมหลอดแล้วไม่ติดเลยผมไปผสมตัวจริงเลยนั่น
ได้ลูกเลยนะโอ้
ครับ
แต่ว่าสวย เหลือกินเลยจริงๆนะคุณตานะ ฤดูฝนนี่เอาออกข้างนอกไหม
ดูดูฝนอยู่นี่แหละ
ขังคอกนะ
ครับ
โอ้ แล้วจุดควันไล่ยุงกับเขาไหมนี่
แต่ว่าช่วงลูกคลอดออกมาไม่ยอมไม่ยอมจุดไฟแล้วไม่ยอมหยุดยากันยุง
ทำไมครับ
ก็อยู่ในเฟซดูในเฟซแล้วก็ไม่ให้จุดไง
อ๋อถ้าวัวคลอดลูกใหม่ๆนะ
ครับถ้า ครับเขาก็ว่าควันมันควันมันจะเข้า
ห้ามจุดควัน อ๋อ
แต่พวกนี้พวกไฟอะไรก็ห้ามจุด
ครับผม
ครับ
อ๋อ ถ้าวัวคลอดลูกใหม่ๆนะ
ครับ
แล้วเราก็ทำตามด้วย
ทำตาม
แล้วผลดีไหมคุณตา
ก็ดู
อ๋อ เท่าที่เราคิดนะ ถ้าเราจุดไฟจุดควันให้ลูกวัวตัวเล็กนี่คุณตาคิดว่าน่าจะเป็นอะไร
จะเป็นอะไรแต่มันเวลาหายใจปุ๊บมันจะเข้าปอดไง
อ่าอ๋อ
ครับควัน
ซึ่งลูกวัวยังไม่สมบูรณ์เนาะผมเดานะ
ครับ ครับ
แล้วเราไปสุมไฟสุมควันมันนะ
อันนี้ตั้งถอดออกมายังไม่ได้ฉีดยานะ
ตัวนี้นะ อ๋อ
ครับแม่ลูกนะ
ครับผม
อันนี้มันจะขึ้นแล้วเนี่ยเริ่มขึ้นกันนะ
อันนี้วัวสาวเลยใช่ไหม
วัวสาว
คุณตาคิดว่าเมื่อก่อนนี่ราคาเท่าไหร่ตัวนี้เอา
เอาอยู่ประมาณสองหมื่นแหละ
โอ้ไม่ใช่สองหมื่นหรอก คุณต้องเกินนั้นคุณตา สองหมื่นถูกแท้ แย่งกันซื้อเลยแหละผมบอกนะ
อันนี้มันเป็น มะขามด้วยมะไอ
อ่า ผมเดาหน้าตานะ เมื่อก่อนก็ประมาณสามหมื่นห้าถึงสี่หมื่นนะ
ครับ อีกอย่างหนึ่งก็ดูดูขอบขอบหูด้วย
ทำไมครับ
ขอบขอบหูมันดำ
อืม
ครับ หางก็ยาว
โอ้ หางยาวจริงๆ เพิ่งสังเกตเห็น
ครับ
ตรงตำรานะตานะ
ครับ
ไม่ขาดทุนแน่นอน
ก็ผมเลี้ยงวัวมา
อ่า
ซื้อมาจากส้มปอย
ครับผม
ซื้อมาครั้งหนึ่งอ่ะสี่ห้าหมื่น
อ่า
ครับ มาเลี้ยงปุ๊บก็พอดีไปถูกวัวอันอะไรวัวพญานาคอ่ะ
วัวพญานาคคืออะไรตา
ครับ วัวพญานาคคือจมูกมันเป็นสีเหลือง
อ่า
ตาก็ตาแบบว่าตาเหมือนสีแก้ว
อ่า
อันนั้นเขาเรียกว่าวัวฝรั่งเอ่อวัวนาค
วัวพญานาคแล้วเป็นไงทีนี้
ครับ อันนี้จะเลี้ยงไปเพิ่มมันจะกินตัวเราเองทำอะไรก็ไม่ขึ้น
จริงเหรอ
ใช่ลองดูอ่ะ
อ๋อ
อันนี้คือว่า นายห้อยอยู่นู่นแหละเขามาบอกผมห้ามเด็ดขาดเลยถ้าเห็นว่าพญานาค
วัว วัวลักษณะอย่างนี้นะ
ครับดูดูดูจมูกมันจะออกสีเหลือง
อ๋อ ครับผม
ตาปุ๊บมันจะเป็นสีแก้ว
อืม
ครับ มันอันตราย นี่คอกนี้มันมีอยู่สองตัว ผมบอก
เจ้าของเขาแล้ว
บอกเจ้าของพอดีเจ้าของไม่สบายแล้วเขาขายหมดเลย
อ๋อ พอขายปุ๊บเป็นไงบ้าง
ขายปุ๊บก็ดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นนะอ่า
ครับ
ผู้ชมครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องงมงายนะ แต่เราเจอกับตัวแล้ว แล้วเราได้บอกคนอื่นแล้วแล้วมันดีขึ้น
ใช่ ได้
ส่วนท่านจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้ แต่ว่าเป็นการเตือนกันแล้วกันนะอ่า
ไม่รู้ ใช่
ผมว่าดีนะคุณตานะประสบการณ์นะ
ก็ก็ผมไปอยู่สมปอยไง ผมไปซื้ออยู่สมปอยเขาบอกว่าวัวอย่างนี้อย่าไปซื้อไม่เป็นไรวัวพญานาค
อ่า ครับผม
ครับ
แล้วเกี่ยวหญ้าที่ไหนนี่
ก็เกี่ยวแถวนี้เนี่ยเกี่ยวนี่ตามคณานี่
อ๋อ
นู่นสุดนู่นทำทางไปถึงนู่นต้นบก ต้นบกก็มีคนปักใต้มาจองแล้ว
จองอะไร
จองต้นไปส่งปักใต้
ต้นบกนะ
ครับ
ไอ้ต้นใหญ่ๆนะ
ครับ
ขอขอซื้อเท่าไหร่
ก็อันนี้ยังไม่ตกลงราคากันเลย ก็แต่เขามาถ่ายรูปไปแล้ว
อ๋อ มันทรงดีบ่ตา
ตอนแรก แม่บ้านก็ว่าจะให้คนมาตัดไปเผาถ่าน
อ่า
พอดีบวกวิศวะทำงานโซลาร์เซลล์ก็มาจอง
อ๋อ
ครับคนอุบล
ครับผม
ทำงานมาอยู่นี่ก็เป็นวิศวะ
อ่า
อันนี้ก็ว่าจองโอ้ถ้าถ้าอยากเอาได้จริงๆช่วงนี้ไม่ได้นะผมจะรีบหว่านข้าวแล้วเขาว่ารอปีหน้า
อ๋อ ครับผม
ครับ
ได้คุยราคากันยัง
แต่ว่าราคานี้ให้พวกเฒ่าแก่ปากใต้มาดูเอง
อ่า
ครับ แต่ว่าช่วงมาขนนี้ปุ๊บจ้างรถเครนจ้างคนขุดนี้จ้างรถรถขนไป
อ่า
สี่หมื่น
โอ้โห
เอาจริง
ขนไปปากใต้นะ
ผมถาม ครับ
อ๋อ
สี่หมื่น แล้วก็ผมว่าเอารถแมคโครมาขนไม่ไม่
ขุดมือ
เขาจะเอาจ้างคนประมาณสองคนก็ขุด ถ้าเราเอาแมคโครปุ๊บขุดปุ๊บมันจะถูกลากอ่ะ
อ๋อ
ครับ มันจะถูกลาก
ครับผม โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าต้นไม้ตามทุ่งนาจะมีราคาได้นะ
ครับจริง แต่ว่าแถวปากใต้มันไม่มีไงเขามาจองในแถวนี้ก็ถ่ายรูปไปหมดแล้ว
อ๋อ
ให้ผมไปจอง
ต้น
นี่นี่นี่ต้นนี้ให้
นู่นไกลๆนู่นนะ
นี่นี่ต้นนี้
ไอ้บานใหญ่ๆนั่นนะ
ครับนั่น
คุณตา
ครับ
ตอนที่คิดไหมว่าเราจะต้องเลี้ยงวัวได้อ้วนขนาดนี้เมื่อก่อนนี่
ก็เคยเลี้ยงมา ก็เป็นอย่างนี้เองเด้
ตลอดเลยนะอ๋อ
ครับ แต่หัวอาหารไม่เคยยุ่งเลย
ครับผม
ไม่เคยยุ่ง ตื่นเช้ามาถ้าแม่บ้านออกจากบ้านมามาปุ๊บไม่เห็นวางหญ้าให้กิน โดนด่าเลยเด้
<laughs> อ๋อต้องต้องวางหญ้าให้กินเลยใช่ไหม
ครับ
อย่างน้อยสองกระสอบหน้าตานะ
ก็อย่างน้อยประมาณสองศอบ
ครับผม
ครับ
แล้วเกี่ยวหญ้าต้องมีเวลาเกี่ยวไหม
ก็เราดำนาด้วยว่างๆเราไม่เกี่ยวในแถวสระในริมๆนี้กำลัง
ตอนเช้าหรือตอนเย็นตอนเที่ยง
ก็ช่วงนี้กำลังช่วงนี้ก็เกี่ยวให้แต่ว่าตอนเช้าผมไม่เกี่ยวเพราะว่าน้ำค้างมันเยอะ
อ่า
ถ้าเป็นน้ำค้างผมให้กิน
น้ำค้างนะ
ครับ
มีผลเสียอะไรอะตา
เพราะผลเสียบางทีมันจะเป็นเชื้อรา
อ๋อ
ครับ ผมจะไม่ให้กิน
ครับผม
บาง
น้ำค้าง
บางคนที่เขามาเกี่ยวอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
ครับที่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 นี้
ตรงถนนนะ
ครับไม่ไม่ไม่ที่เขา
อ่าหญ้าข้างหน้านะ
เขายาหวายนู่นที่
ครับผม
เขาเกี่ยวไปปุ๊บเขาต้องไปใส่ผ้าเขียวตากเอาไว้เขาตากให้ใบไม่แห้ง
ทำไม โอ้
ให้วัวกิน ก็ในริมนี้ที่ผมปักธงเอาไว้ถึงนู้น
ครับผม
ของ ของผมหมด
อ๋อแสดงว่าคนที่
เขาให้เขาจองเขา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 ให้เกี่ยว
ไม่แสดงว่าคนที่มาเกี่ยวหญ้าช่วงเปียกๆนี่ต้องตากให้แห้งก่อนนะ
เขาว่าตากแห้งๆก่อนครับ
อ๋อเสียเวลาซ้ำซ้อนอีกนะ
ครับ
ครับผมแต่ของคุณตานี่ก็สายๆนะค่อยเกี่ยว
ครับ
อ๋อโอ้ดี
ก็ผมเนี่ย ให้กินไปแล้วอยู่มันสามสี่ปุ๋ยแต่นี่ก็ อันสำรองตอนเช้าก็มี
ครับผม
อันนี้ก็ผมจะเกี่ยวอีก เกี่ยวนู่นแถวนู่นก็มีเนี่ยมีอยู่สองสามจุด
อันนี้คือคันนาของคุณตานะ
ครับ
ทำไมทำใหญ่จังเลย
ก็ช่วงนั้นก็ผมจะทำแบบว่า ทาง รถไถนี่รถไถวิ่งอ่ะ
อ่า
ไปวานปุ๋ยวานอะไรมันง่าย
ครับผม หนึ่งได้หว่านปุ๋ยนะ
ครับ
สองได้หญ้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
หญ้าเยอะด้วยนะ
เยอะ
อืมอย่าบอกนะว่าหว่านปุ๋ยใส่คันนาด้วย <laughs>
ก็บางทีแม่บ้านเขาก็ใส่เหมือนกัน
อ๋อ
ครับบางทีอันไหนที่ผมดันขึ้นไปนู่น
ครับผม
ยังไม่ได้ใส่คือว่าดินมันดันใหม่ ครับ
อ๋อ